ผู้สนับสนุนรายการโดย แป้งจอห์นสัน กาวตายูฮู แอร์ฮาตอรี่ และผู้สนับสนุนรายการสุดท้าย ทีวีตาซันโย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวที่ปิดแผลเป็นนะคะ ก็สั่งมาจากเอา <laughs> ก็สั่งมาจาก ก็สั่งมาจากแอฟริกาใต้นะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางเนี่ยห้าสิบปี โอ้ยน้อยมากคือแบบ รอได้ปิ๊บปิ๊บ โอเค เรามาดูวิธีปิดกันนะคะ ก็เราจะปิดตรงนี้เห็นไหมที่เป็นรอยดำตรงนี้ก็เอามันป้าย ชิงชิง อ่ะมันไม่ออก หมุนได้นะคะ หมุนเข้าหมุนออกได้ ก็ปิด อ่า แล้วเราก็ทาได้เลย แล้วเราก็ขั้นตอนสุดท้ายคือปิดแบบไม่เห็นเลยดูนะคะ กด